ถ้าพักอยู่ญี่ปุ่นต้องใช้บริการธนาคารเซเว่น ธนาคารเซเว่นขอแนะนำวิธีโอนเงินระหว่างประเทศที่ตู้ เอ ที เอ็ม สอดบัตร เอ ที เอ็ม แล้วกดปุ่มที่มีรูปโลก เลือกภาษาไทย เลือกปุ่มโอนเงินต่างประเทศ หลังจากตรวจสอบข้อมูลที่จำเป็นและค่าธรรมเนียมแล้ว กรุณาใส่รหัสผ่านของท่าน และระบุจำนวนเงินที่จะโอนให้ถูกต้อง แล้วกดปุ่มยืนยัน เลือกบัญชีปลายทางที่มีการลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าแล้ว และเลือกวัตถุประสงค์ในการโอนเงิน ตรวจสอบข้อมูลหากไม่ถูกต้อง หรือดูเรทแล้วไม่ต้องการ ให้กดปุ่มยกเลิกที่มีอยู่ด้านบนขวา ในกรณีที่ต้องการโอนเงิน โปรดเลือกปุ่ม ยืนยัน เมื่อเลือกปุ่มยืนยัน ระบบจะดำเนินการโอนเงินให้ การรับเงินจะระบุอยู่ในสลิป จำเป็นต้องทราบหมายเลขกำกับการโอนเงิน เอ็ม ที ซี เอ็น ระวังโปรดอย่าลืมสลิปจากตู้ เอ ที เอ็ม วิธีรับเงินที่ประเทศไทย ผู้รับเงินสามารถนำหมายเลขกำกับการโอนเงิน เอ็ม ที ซี เอ็น และบัตรประชาชน หรือพาสปอร์ต ไปรับเงินสดได้จากจุดรับเงินที่เป็นพันธมิตรกับเวสเทิร์นยูเนียน รับเงินสดได้เลยโดยไม่ต้องมีบัญชีที่ไทย ช่วยให้การใช้ชีวิตในญี่ปุ่นสะดวกสบายขึ้น。